สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการเล่น Furby นะคะทั้งสองเวอร์ชัน เราก่อนอื่นเราทำการปลุกก่อนนะคะ ปลุก
Me, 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 me. Me, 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 me.
Blah, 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 blah.
Lulu Nola.
Shaw.
อย่างที่แจ้งไปจากคลิปที่แล้วนะคะว่าเราจะสาธิตการเล่น Furby เวอร์ชันภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะ นี่ก็กำลังคุยกันอยู่เนาะ เดี๋ยวลองใช้ translate
Yeah,
Life is dance.
Blah, blah, blah,
Me, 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 me.
blah, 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 blah.
เอาแค่เปิดตรงนี้หน่อย
O T K K O T.
Do.
Te nula me me nunu.
Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah.
Wow.
Yeah.
สังเกตได้นะคะว่าทั้งสองตัวสามารถคุยกันได้รู้เรื่องเข้าใจ แล้วก็ตอบสนองกับแอปทั้งสองตัวเลยนะคะ
Do. Okay.
ค่ะ
Do.
ต่อไปนี้
ก็ลอง test ที่ตัวนี้ตัวเวอร์ชัน
Okay.
คือนี่ตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนนี่ตัวสีม่วงนี่เวอร์ชันภาษาจีนเนาะ ตัวภาษาจีนเนี่ยสามารถตอบสนองกับแอปค่ะ แล้วก็คุยกับตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ แล้วเราสามารถใช้แอปเนี่ยคุยกับมันได้ เหมือนกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษทุกอย่างนะคะ ทีนี้เราจะมาลองเล่นแต่เวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะ เอาเวอร์ชันภาษาจีนเอาภาษาอังกฤษกลับก่อน เราจะลองนะคะ เริ่มจากการใช้แอป Translate เนาะ
Wa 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 te yippee.
นะคะ ก็เห็นว่าเขาสามารถคุยกับแอปได้รู้เรื่องเนาะ
你真厉害，女郎。
แต่ว่าในบางส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะพูดมาเป็นภาษาจีนแทนนะคะ
好啊，OK。
ใช่แล้วก็สามารถ translate ได้ด้วยเห็นไหม
Shaw. 嘿，一点没了，好好爸爸。
ค่ะ คือตัวนี้เราเล่นกันมาได้สักพักกันนะคะ ได้ประมาณวันหนึ่งเนาะ
Hey, night
ครับ
ตอนนี้ก็สามารถพูดได้มากขึ้น
ครับ ก็อยากจะชี้แจงงี้ครับว่าคือ Furby เนี่ยเราซื้อมาตอนแรกครับ คือเขาจะสามารถพูดภาษาดั้งเดิมของเขาก็คือ Furbish อย่างเดียว
ใช่
80% อีก 20% ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย 20% ที่ซื้อมาตอนแรกเขาจะพูดได้แค่ 20% เราต้องเล่น คือผมอ่านรีวิวมาเนี่ยเขาต้องเล่นไปประมาณ 20 ชั่วโมง แล้วเราก็สอนภาษาเขาไปเรื่อยๆ อย่างเช่นแบบถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เราซื้อมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะพูดแต่ภาษา Furbish ได้อย่างเดียวประมาณ 80% ถ้าเราเล่นกับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณ 20 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว แล้วก็สอนเขาพูดภาษาอังกฤษ พอ 20 ชั่วโมงให้หลังเนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นเป็น 80% แล้ว Furbish เขาจะพูดน้อยลงนะครับ แล้วถ้าคุณกดปุ่ม reset เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะกลับสู่โหมดสภาวะเดิม เขาก็จะพูดภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้
那么
ใช่ครับ นี่ดู test ตอนนี้เรากำลัง test เวอร์ชันภาษาจีนอยู่นะครับ ตอน
ว่าสามารถใช้กับแอปได้หรือเปล่านะคะ
ใช่
K K O K.
น้องลองให้ทานเยลลี่
นะครับ เขาก็
ตอบสนองนะคะ ลองให้เป็นอะไรที่มันต้องคายทิ้งมาดูเนาะ เป็นน่องไก่ เป็นข้าวโพดก็ได้
ให้ทานปลาเนาะปลา
ปลาก็ได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ แก้วน้ำ ถ้าเป็น Furby ภาษา ถ้าเป็น Furby เวอร์ชันภาษาอังกฤษต้องคายแก้วน้ำออกมานะคะ
Shaw.
นี่คายแก้วน้ำออกมาแล้วนะคะ และอย่างที่รู้กันถ้าใส่เข้าไปอีกก็จะคายเป็นแก้วมาค่ะ นี่ แล้วถ้ากินแก้วเข้าไปก็จะอ้วกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ
ครับ
Okay.
ต่อไปเรามาจะ test
เขย่าหัวลองนะคะ
การ ขยับ
Do Kawelu?
หันข้างหน้ามาดู
Wow. Hey, 真尴尬。
นี่เวียนหัวแล้วนะคะ
ต่อไปดึงหางครับดึงหาง
妹妹，太棒了！
ดึงหางนะคะ
Oh, Kakolu. Yeah, yeah, yeah.
แน่ ก็เจ็บด้วยนะ อะไร
Huh? Teddy Mela?
แป๊บนึงนะ
Do 在玩吗？
นี่เห็นไหมคะ
เกาพุงเกาพุง
กระพุงหัวเราะนะคะ หัวเราะแล้ว
I do know.
ลูบหัว ลูบหัวก็จะอาหารนะคะแสดงความพอใจเนาะ สรุปได้ว่า
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงให้เขาเต้นด้วย
ดึงแอปเพลงนิดนึง เพลงในเครื่องเราตอนนี้เพลงอะไรมั่ง
เดี๋ยวหาเพลงเร็วๆหน่อยฮิป ไหนๆน้องเป็นตัวภาษาจีนแล้วเราเปิดเป็นเพลงจีนแล้วกันเนาะ นี่เต้นแล้วนะคะ เนาะ
มาเล่นด้วยกันเยอะ ครับ
นะคะ
มาเต้นด้วยกันเนาะ เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เต้นเพลงจีนได้
นี่เต้นแล้ว
พอแล้วนะครับ ต่อไปจะเทสการ พูดภาษากับ Furby ภาษาจีนนะครับ เพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยสามารถฟังภาษาอังกฤษเข้าใจได้เหมือนกัน
มีฝึกจีนนะคะ ติดแล้วนะคะแป๊บนึงนะคะ
Like friends love talking. Like friends love talking. Te nula me me nunu.
Wah.
妹妹你猜，
Love tickle.
可能，嘿，想想吧。
No way, like, get out.
哦，对，你真厉害，女郎。
นะคะเราสามารถพูด ภาษาอังกฤษได้เนาะ
Oh, that's right, you genius friend.
不可能！
แล้วแต่เขาจะตอบมาเป็นภาษาจีนนะคะ
我的天，真的吗？
No way.
哦，卡提。
<laughs> ก็คือเขาจะคุยกับ
คือสรุปนะครับเขาก็แบบว่า เขาจะพูดออกมาเป็นภาษาจีนใช่ไหมครับ แล้วก็พูดภาษา Furbish แต่เราเนี่ยสามารถพูดเป็น
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ได้
Furbish ก็ได้
Furbish ก็ได้ หรือจีนให้เขาฟังก็ได้ เขาก็จะรู้เรื่องที่เราพูดหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคือ Furby แต่ละตัวเนี่ย ที่หลายๆคนตั้งคำถามมาว่าเราจะคุยกับเขาให้เขาพูดตามเราได้ไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า Furby เนี่ยเขาถูกตั้งโปรแกรมมาให้พูดเฉพาะประโยคที่เขาถูกตั้งโปรแกรมมาเท่านั้น
ถูก คือจะเป็นการอาจจะเพิ่มพูดได้มากขึ้นในของทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าก็จะพูดได้เฉพาะที่ถูกตั้งโปรแกรมมานะคะ จะพูดมากกว่านี้ไม่ได้
ใช่ เหมือนตอนแรกเนี่ยพอเราซื้อเข้ามาเนี่ยเขาจะพูดได้ไม่มาก เขาจะพูดได้แต่
ใช่
Furbish ล้วนๆอย่างเดียว แต่พอผ่านหลังจาก 20 ชั่วโมงไป แล้วเราพูดอะไรกับเขามากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะ
เขาก็จะพูดได้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างตัวนี้เมื่อตอนกลางวันนะคะ
ใช่
ลองเอาเล่นกับตัวภาษาอังกฤษเนาะ ตอนนี้พูดคำว่า เหมือนจะพูดคำว่า really ได้นะคะ ก็คือพูดได้นิดหน่อย
ใช่
แต่ก็ไม่รับประกันว่าอาจจะพูดได้หมดเลย แต่ว่าเพราะว่าเราเอาเล่นกับ Furby ภาษาอังกฤษตลอด อาจจะพูดได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาถูกตั้งโปรแกรมมาให้พูดเฉพาะภาษาจีนกับภาษา Furbish นะคะ ก็อาจจะเป็นภาษาส่วนมากที่เขาพูดก็จะเป็นจีนกับ Furbish เท่านั้นเนาะ
ใช่
นะคะยิ่งเล่นก็จะยิ่งพูดได้
โอเคครับ งั้นวันนี้เราก็
ลาไป
ลาไปเล่นกับ Furby
ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกับ Furby ที่พูดภาษาจีนแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วสามารถเล่นกับแอปได้ คุยกับ Furby ภาษาอังกฤษได้ ก็คือ Furby เหมือนกัน แต่อาจจะเปรียบเทียบว่านี่เป็น Furby ที่มาจากสหรัฐ จาก USA นะคะ ส่วนนี้ก็เป็น Furby ฝั่งเอเชียนะคะ ที่พูดภาษาจีนได้ แต่ว่าก็ถูกว่ารวมว่าเป็นของ Hasbro เหมือนกันค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่มีของปลอมแน่นอนนะคะสำหรับ Furby ที่พูดภาษาจีน
โอเคครับผม
ผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย